I ain't never letting go.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงประกาศขายตัวละครนะผมวันนี้เราก็อยู่ ID ของคุณพัฒในเซิร์ฟเวอร์ 12 นะครับผมเป็นเซิร์ฟ mu origin TH เซิร์ฟแท้นะครับผมก็รายละเอียด ID ก็มีตัวหลัก 1 ตัวเป็นคลาส 9 แล้วก็เป็นสายเอลนั่นเองนะครับผมราคา
ธนูของข้า ไม่อ่อนโยนเหมือนข้าหรอกนะ
ID ก็ 2,000 บาทในสำหรับ ID นี้ข้อมูลทางติดต่อเจ้าของ ID ก็ข้างล่างคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ มีคลาส 9 แล้วก็สายเอลแล้วก็มีตัวดอง 2 ตัวนะครับคลาส 2 1 ตัวแล้วก็คลาส 3 1 ตัวนะผมเป็นสาย magic 2 ตัวเลยนะครับ magic ดาบแล้วก็ magic เวท ในส่วนตัวดองนี่เราจะไม่ดูนะเรามาดูตัวหลักเลยนะครับโอเค
ธนูของข้า
ยังไม่ได้เข้า ID สักครั้งเลยนะครับ <laughs> โอเคเข้ามาในส่วนของตัวเกมแล้วนะครับก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นมานะผมในเซิร์ฟแท้นะฮะโอเคในส่วนตัวละครพลังเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 1,621,192 นะครับผมอาวุธขั้น 12 นะผมสร้อย 12 แล้วก็กระบอก 12 ด้วยนะผมหน้าไม้ 12 ไล่ล่า 80 บวก 18 นะครับผมปลูกฝังตั้นนะครับผม critical อยู่แล้วเนาะโอเคสร้อยก็ไล่ล่า 80 ปลูกฝังตันนะครับผม ว้าว ล่าบอสนี่ไม่ต้องห่วงเลยตัวเนี้ย กระบอกก็ไล่ล่า 50 นะครับผมขั้น 12 นะครับไล่ล่าก็ประมาณนี้กดแบบ SD ดูด้วยนะครับ แหวนแต่งงานอยู่ขั้น 2 นะครับผมยันอยู่ขั้น 9 นะผม เซตเกาะชุดก็เป็นขั้น 9 นะครับ ทั้งตัวเลยได้เซตบวก 11 นะครับผม เป็นเกาะไล่ล่า 20 หมวกไล่ล่า 20 สนับมือไล่ล่า 20 แหวนไล่ล่า 20 สนับขาไล่ล่า 20 นะครับ โอเคปลูกฝังก็น่าจะประมาณนี้นะกดดูแบบ SD นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนปลูกฝังของชุดเกาะนะครับผมในส่วนยศฉายาก็ 9 นะครับผมผู้ทำลายแล้วก็ ผู้บัญชาการสูงสุดนะครับ มาดูในส่วน damage ของตัวละครของคุณพัดกันเลยนะครับก็ damage โจมตีกายภาพอยู่ที่ 260,000 จนไปถึง 360,000 สูงสุดนะครับผมว้าวกดแบบ SD ดูรายละเอียดอื่นๆเลยนะครับ มาดูในส่วนผลไม้แล้วกันนะผมประมาณนี้นะครับ กิวนี้เป็นกิวที่โอ้โหผมจำได้เลยเพราะว่าผมเคยเล่นในเซิร์ฟแล้วก็ VIP ในสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็น VIP 0นะครับผมโอเค มาในส่วนของหนังสือเมอร์ลินก็ขั้น 7นะครับผมในสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กดดูเอาเลยนะครับแบบ SD นะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูไปทีละอันนะครับประมาณนี้ มาลุถึง3ขั้นนะครับประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ บรรลุถึง3ขั้นโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของหินเรืองแสงนะครับโอเคครับกดดูเอาเลยนะครับผมมุมขวานะครับผมดูเอาเลยแบบ SD แล้วครับ หินวิญญาณนะครับมุมขวาเลยนะครับ โอเคในส่วนภูตของตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นเซตภูตมังกรบรรพกาลนะครับผมแล้วก็มีเกิลพอยต์นะครับแล้วก็มี Thunderbird แล้วก็มีมังกรทองเซตรวมภูตครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เซตรวมภูตก็จะมี เปิด3ออฟนะครับผมออฟพิเศษนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ว้าว เพิ่มพิเศษครับก็บรรลุถึงเลเวล80นะครับโอเคพรสวรรค์ก็ประมาณนี้ดูอะไรนะครับ skill ภูตยังไม่มีเลยเพราะว่าเวลยังไม่ถึงเนาะ จิตแห่งธาตุนะครับประมาณนี้นะครับ ถึงเลเวลสูงสุดก็67นะครับ เข้าใจ skill ก็น่าจะเลเวลยังไม่ถึงนะครับเลเวล30เนาะ โอเค มาดูในส่วนปีกของตัวละครตัวนี้ก็ถึงปีกขั้น8นะครับผมขนนกก็ได้เซตขนนก 25% นะครับคือบรรลุ น่าจะขั้น8นะครับในส่วนวิญญาณดาวก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมุมขวาเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผมเป็น ID ของคุณพัดนะครับผมราคาอยู่ที่ 2,000 บาทช่องทางติดต่อก็ข้างล่างคลิปเลยนะผมสำหรับ ID นี้1 ID 3 ตัวละครนะครับผมมีตัวหลัก1ตัวตัวรอง2ตัวในเซิร์ฟเวอร์12ของ mu origin TH เซิร์ฟแท้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับรายละเอียดตัวละครตัวนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
No gold is not enough. She's a